สวัสดีกันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft พี อี ตอนที่หนึ่ง เอาละครับ เราก็จะมาเริ่มตัดไม้กันก่อนเลย ต้นไม้ไม้ โทรศัพท์ผมก็จะกระตุกกระตุก หน่อยนะครับ ไม่หน่อยแล้วเนี่ย โอ้โห ความจริงแล้ว ผมจะมาแสดงไม้คราฟกันนะครับ ก็คือ นะครับ เราอยู่ห่างต้นไม้ ห้าบล็อก ห้าบล็อกนะครับ เราก็ยังสามารถ ใช้พลังจิตนะครับ ตัดต้นไม้ได้ โดยที่มือเรายังไม่ถึง เอาที่ไหน สุดยอดเลยครับ เอาละครับ และมือเราก็สามารถตัดต้นไม้ได้แบบ ไม่ต้องผ่านการอะไรเลย และดูดูนะครับ และ เดี๋ยวดีๆ ของ crafting table มันก็จะมาอยู่ในมือเรา แบบที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ไป ทำงานช่างอะไรเลย แล้วมันมันอยู่ในมือเราได้ไง เออแปลกเนาะ <laughs> และ ความจริงแล้วมันควรจะต้องใช้ เอาละครับ วันนี้เราก็จะมา และ อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ไม่พูดละไม่พูดละ แสบคอ
เอานี่ไปฝากบริษัทประกันด้วยนะ
และ แล้วก็ เราสามารถ เอาหิน เอาหินสองบล็อก เข้าไปวางในเตา ในขณะที่มันใหญ่กว่ากันสอง เท่า แล้วเราสามารถเอาไม้สองบล็อกเข้าไปวางได้อีก ไอ้ที่มัน ตั้งห้าเท่าบวกกันเท่าไหร่ก็เป็นห้าเท่านะครับ อ๋อ อ๋อ ดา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  โอ้ย ไม่นะจะมือเรา อืม ไม่ไม่ไม่โอ้ hardcore เลยเหรอ อืมไม่ไม่ไม่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งครับ <laughs> ขอร้องเด้อขอโกงหน่อยเด้อ โกงหน่อยเด้อ นะครับขอโกงหน่อยนะครับขอร้องนะครับขอโกงหน่อยทีครับ นะครับผมขอโกงหน่อยครับ เออ สุดยอดเลยครับขอโกงหน่อยครับ คุณครับขอโกงหน่อยครับหลบทางหน่อยครับคุณ เอาครับ เอาคุณคุณคุณ ผมแหลกนะคุณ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  คุณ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  อ่าช่วยผมด้วย อืม โอ้ย เร็ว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  นะครับ เมื่อไหร่จะเสร็จ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว อืม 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 อืม